เอาละฮะก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้คุณก็อยู่กับผมในช่องจำเจนะครับผมเอาละวันนี้เนี่ยผมจะมาพาดูอัปเดตที่แล้วนะครับผมอัปเดตที่แล้วมีอะไรกันบ้างนะครับผมฉากผมจะมาดูฉากอัปเดตที่แล้วนะครับผมยังไงวันที่15เดือนสิงหานะครับผมก็ดูฉากก่อน นี่คือฉากอัปเดตที่แล้วนะครับผมทำไมผมถึงดูซ้ำอ๋อผมแค่อยากจะรู้ว่าฉากเดิมๆมันเป็นไม่ใช่ฉากอัปเดตล่าสุดมันเป็นอย่างนี้ ส่วนอัปเดตล่าสุดไม่รู้ว่าจะเป็นฉากแบบไหนนะครับผมพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้วันศุกร์เจอกันแน่ครับผม stream ยาวๆครับผม เนี่ยคืออัปเดตตัวนี้เรื่องของแอ่งหนองนะครับผมที่เขาเพิ่มปลาเข้ามาแล้วก็มีเบ็ดตกปลาด้วยนะครับผมโอเคครับแล้วก็12ชั่วโมงต่อมาบอกนี่ โอ้ได้ปลาเยอะครับผมแล้วก็มีหมีกริซลี่มาร่วมจอยกินหมีไม่ใช่กินหมีเอฟซันกินปลาด้วยนะครับผม เนี่ย The Fishing Update แล้วก็อัปเดตถัดไปผมไม่รู้ว่ามันจะ มีชื่ออัปเดตว่ายังไงนะครับผมเพราะว่าหน้าเกมมันมีอยู่นะครับผมหน้าเกมมันมีอยู่เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับผมไปดูครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับผม มาครับผมมาครับมาครับมาครับนี่สองอัปเดตที่มาใหม่ สองอย่างนะครับผมที่เขาอัปเดตตามรูปนี้นะครับผมเนี่ย ปาร์ตี้อัปเดตอัญมณีฟรีโอ้โหฟรีอัญมณีเท่าไหร่ครับผมประมาณ20 gem ได้มั้งเนี่ย มีรูปของ trader พ่อค้าแลกของเฟอร์นิเจอร์นะครับผมแล้วก็ นักทะเลาะวิวาทหรือว่านักเลงนะครับผมนี่ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอีเวนต์แบบไหนนะซึ่งยังไงก็เราลองมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผมใต้คลิปวิดีโอเม้นต์เลยครับผมว่าจะเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างนะครับผมอัปเดตปาร์ตี้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเนี่ยที่เขาเพิ่มมานะครับผมนี่ไง The Flock Invasion น่าจะเหมือนเป็นกบ เพิ่ม Entity เจ้ากบเข้ามาปะให้เราแบบสามารถเก็บเกี่ยวกินได้อะไรประมาณนี้ ใช่หรือเปล่านะอันนี้ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจครับผมใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ครับผมเม้นเลยครับผมการบุกรุกของกบนะครับผมก็ผมเห็นตั้งนานแล้วในอะไรวะ ในเวลาที่ตอนเวลากลางคืนมันจะค่ำนะครับผมมันจะบอกว่ากบกำลังต้องการอาหารในคืนนี้ผมก็งงเอ๊ะอะไรวะซึ่งผมนึกว่าเขาจะบอกว่ากวางกำลังต้องการอาหารในคืนนี้แต่แบบว่าเหมือนเขาแบบใส่ผิดหรือเปล่าหรือว่าเขาจงใจ ผมว่าเขาน่าจะจงใจมากกว่าแหละนี่ไงมันก็มาแล้วไงสุดท้ายเนี่ย Entity กบนะครับผมเนี่ย The Flock Invasion การบุกรุกของกบนะครับผม ก็นี่คืออัปเดตที่กำลังจะมาถึงในวันพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์เจอกันแน่ครับผมประมาณ 22 นาฬิกาครับผมตามที่เขาบอกไปเลยครับผมเนี่ย 22:00 นนะครับผมวันศุกร์เจอกันแน่ครับผมผมจะมาเล่น stream ยาวเลยครับผม มี2อย่างครับผมนี่หนึ่งก็คือเนี่ย อัปเดตปาร์ตี้ครับผม เอา gem ไป120 เม็ดแล้วก็เนี่ยการบุกรุกของกบคือ Entity เข้ามาใหม่ก็คือกบ ไม่รู้ว่าจะเป็นกบตัวใหญ่หรือว่าเป็นกบตัวเล็กที่แบบเป็นฝูงหรือเปล่านะ เพราะว่ามันน่าจะ spawn กบเล็กๆ ตามแอ่งบ่อน้ำอะไรพวกเนี้ย เออ น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็พอตอนกลางคืนมันจะเป็นกบตัวใหญ่ปะที่แบบไล่เราเหมือน Entity อย่างเช่นไอ้พวกนกฮูกไหม แล้วก็อะไรบากวางนะครับผม จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ ผมแค่เดาเล่นๆนะครับผม ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ดูครับผมว่าเจ้ากบเนี่ยมันจะมีลักษณะหน้าตาแบบโหดน่ากลัวหรือว่าน่ารักตะมุตะมิหรือเปล่านะครับผม แล้วก็เนี่ยอันนี้นะครับผมเนี่ยจะเป็นปาร์ตี้แบบไหนให้เราร่วมจอยแบบไหนนะครับผมเล่นกิจกรรมแบบไหนอะไรยังไงในตัวเกมหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ ซึ่งเราต้องมารอลุ้นกันในคืนของวันศุกร์ของวันพรุ่งนี้นะครับผม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 ผมลืมดูโทษทีครับผมอัปเดตปาร์ตี้ครับผมเนี่ยวันศุกร์นะครับผมเนี่ยวันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์สิงหาเนี่ยครับผมก็เวลาประมาณ9นาฬิกาตอนกลางคืนนะครับผมเนี่ยถ้าจะมี2อีเวนต์หรือเปล่าอีเวนต์เนี่ยอีเวนต์แจกเพชรนะครับผม20 เม็ดแล้วก็อีเวนต์กบนะครับผมเวลาประมาณเนี่ย10โมงนะครับผมอย่างนี้ก็ต้องพลาดไม่ได้ละเนี่ย <laughs> พรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้เจอกันครับ วันนี้ผมแค่มาบอกดูคร่าวๆเฉยๆว่ามันจะมีอะไรบ้างที่เข้ามานะครับผมมี 2 อย่างครับผมปาร์ตี้แจกเพชรนะครับผมแล้วก็การบุกรุกของกบนะครับผมเป็น entity ใหม่ที่จะเข้ามานี้นะครับผมยังไงก็รอดูพรุ่งนี้ได้นะครับผมคอมเมนต์ดูครับผมว่าจะมีอะไรยังไงมาใหม่พูดคุยกันได้ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ